นนท์ต้องไปเล่นนนท์ต้องมาเล่นอ่าภาพบรรยากาศนนท์ต้องเล่นอ่ะ ที่จังหวัดกระบี่ต้องว่าวเป็นพิธีกรนำ
อะไรนะอันนี้ว่าอะไรกระบี่
อ่ากระบี่อ่ะ แล้วก็ลงไปแล้วก็ไหลลงไปอ่าโอเคไหลลงไป
อะไร
ไปที่เมือง กรุงเทพกรุงเทพ
ชลบุรีครับ พี่บ๊อบบี้สวัสดีครับพี่ อันนี้หนองคายครับหนองคาย
ที่สามชมเลยที่สาม
เต้แล้วมีเจ็ดคนเลยเหรอ ไม่มันดัง ไม่ แสงอันนี้จะติดยังไง ทำยังไงไม่ยังไม่ต้องเดี๋ยวไว้แต่แบบ บิ๊กบิ๊ก
สวัสดีออนซอนอีสานด้วยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงทุกคนก็แล้วกันค่ะ ขอเสียง คนบางคน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับจังหวัดกระบี่นะครับ สัมภาษณ์หัวหน้าทีมหน่อยวันนี้ยังไงเอ่ย ไฟหมายความว่า <laughs> ฮัลโหล มาบูไฮ กรุงเทพมหานครตัวทีมจากแบดมินตันนะครับ ไฮ ชลบุรีชลบุรี Oh my god มิสอุรุพงศ์สองสองพันยี่สิบสามเลย นราธิวาสครับพัทยาพัทยาอ๋อพัทยา พร้อมไหมพร้อมไหมวันนี้จอยหรือไม่จอย
จอยอยู่แล้ว
ยโสธรยังไงเอ่ยพร้อมบั้งไฟแตกหรือเปล่าวันนี้อ้า อ่า เลิศ ส่งขายังไง โอเค หนองคายว่าไงเอ่ยหนองคาย หนองคายมีแค่นี้หรอ โอเค แล้วอีก สี่อ่าอ่าวันนี้จะมาเพื่อเพื่อฆ่า พ่นไฟหรือเปล่าอะไรยังไงอะไรจะเกิดขึ้นอ่า อุ้ยแม่บ๊อบก็มาด้วยตกใจมากอ่ะต่อเลย ประหลาดใจ
พี่เอถุงพี่เอพี่เอ ไปขนาดเลยป่ะนี่
อ่ะมามา
ไปครับ
แรงไปแม่แรงไปมันเร็วไปหน่อย สอง สองนี่ก็เอา
เต็มหน้าเลย ไปข้างหน้านะพี่ พี่ พี่ พี่ตัดยังไง
อะไรไม่ต้องตัดต่อเลย
ผมเดินเหรอผมเดินไปเลย
เดินเดินเดิน เนี่ย
ขบวนพาเหรดเริ่มเดินแล้วนะครับ อลังการครับวันนี้ คุณต้องรอรอไหม
ครบแล้วก็ไปตั้ง มันหย่อนแสง
อ่า กรุงเทพครับกรุงเทพ สวัสดีครับ
น้องนาเดียค่ะ
โทษครับ
สมบูรณ์มากค่ะสมบูรณ์มากรู้แล้วว่าทำไมถึง
ไม่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงงง
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงไม่อยากถอดมง นำโดยมิสอุรุพงษ์ปี สองพันยี่สิบสาม น้องนาเดียค่ะ
ครับผม สำหรับวันนี้นะครับได้รับเกียรตินะครับท่านสมโชค นศรีโตนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตราชเทวีนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับ
ขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ เชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
โอ้โหคึกครื้นเหลือเกินนะครับข้างหลังนะฮะ
อ่าป้ายป้ายชมรมเชิญเลยค่ะ
โดยป้ายชมรมวอลเลย์บอลอุรุพงศ์ครับผม
กระบี่รอแป๊บนึงนะคะป้
ทรงดำเนินเลยค่ะ
โอ้โห ครับ
โอ้โหมีลูกเล่นแพรวๆ
ร้ายมากร้ายมากทีมกระบี่
โอ้ ร้ายมาก
เขาก็อ่านนะฮะกลัวแม่จะแคร์เพื่อ
ตัวแม่จะแก่เพื่อ
โอ้โห
ทีมแรกค่ะจากจังหวัดกระบี่ค่ะ
กระบี่แบบว่าคลึกคลื้นมากนะฮะ My God
โอ้ my god welcome welcome
มันเซ็กซี่เหลือเกินนะทีมนี้นะฮะ ไม่รู้เลยว่าใครเข้าประกวดในทีมกระบี่ต้องลุ้นนะฮะ ต่อด้วยรถอะไรแม่รถแห่นะ
มาจากทางใต้ค่ะมาจากทางใต้ไม่แน่ใจว่ารถอะไร
ไม่น่าจะแห่ทางใต้ ทีมกระบี่น่ารักมากเลยฮะ
เขามีกิมมิคเล็กๆของเขาในการโชว์ของนะคะ
อ๋อเพราะปีนี้มีประกวดอ่ามีประกวดขบวนพาเหรดด้วยนะจะน้อยหน้าไม่ได้นะฮะ
มีประกวดค่ะ ทีมที่สองค่ะตัวแทนจากกรุงเทพมหานครจากชมรมแบดมินตันค่ะ
สดใสนะทีมกรุงเทพมหานครนะครับ
ดูสิว่ามงจะลงที่ใครค่ะวันนี้ นาเดียจะสวมมงสองปีซ้อนหรือเปล่า
มาอีกก็มองอีก
ทีมต่อไปค่ะทีมจากจังหวัดชลบุรีค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นะซิกแพคเป็นลอนนะซิกแพคเป็นลอนชลบุรีนะฮะ
ยกพัทยามาทั้งเมืองเลยนะคะ
เดายากมากนะครับตั้งแต่ขบวนพาพาเหรดแล้วว่าจะเป็นของใครนะปีนี้
แม่ดีใจมากเลยที่แม่ไม่ได้เป็นกรรมการในการตัดสินครั้งนี้
รู้สึกแบบหนักใจ
หนักใจหนักใจแทนกรรมการจริงๆ ทีมต่อไปค่ะจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ โชว์เดียว
เมืองใต้นะ หญิงกล้านะครับ
อย่าลืมว่านราธิวาสปีที่แล้วมงนะคะ
ใช่ฮะ
นราธิวาสมงนะคะปีที่แล้วเดินเดี่ยวแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าเขามง นราธิวาสก็เป็นหนึ่งในตัวแทนจากชมรมแบดมินตันเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะแล้วต่อด้วยทีม
สวยมาก
เมืองมะขามหวานค่ะทีมจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ชบู รณ์นะครับเพชรบูรณ์
มาในทีมเจ้าหญิงในนิยายนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์
พร้อมด้วยองครักษ์นะฮะ
ต่อด้วยทีมเมืองบ้างไฟโก้ยโสธรค่ะ เชิญเลยนะคะเชิญเลยนะคะ
และมิตรแต่ละคนโอ้โห ตัวแทนแต่ละจังหวัดนะครับ สวยงามมากนะครับ
ไปให้สุดแล้วก็หยุดอยู่ที่รางวัลชนะเลิศค่ะ ได้เลยค่ะ
ยโสธร
ดูที่ว่าใครมงจะลงที่ใครดูที่ว่า ประกวดขบวนพาเหรดจะไปหยุดอยู่ที่ใคร
เดายากครับแต่ละจังหวัดขนมาจริง
ต่อด้วยทีมไหนเอ่ยทีมเมืองรถม้าลำปางค่ะ
ลำปางนะครับผมขอเสียงดังๆให้หน่อย ทีมนี้ขอเสียงดังๆหน่อย
เราไม่ได้ออกนอกหน้านะคะ
ไม่หลอกกันได้นะลำปางเนี่ย
ไม่ได้ออกนอกหน้า แต่ยังไง
อ่า
เออเรามีอดีตมิสอุรุพงษ์
เมดิสมิธด้วยเนี่ยมิสอุรุพงศ์ปี สองพันยี่สิบสอง
ใช่เรามีอดีตมิสอุรุพงษ์เข้ามาร่วมในขบวนด้วย เราลงป้ายบ้างค่ะลงป้ายไปที่ไหนเอ่ยไปที่สงขลาค่ะ
ครับผม สงขลา
โอ้ my god
อแมนด้านะฮะชุดอแมนด้า โอ้โหวันนี้ขบวนยาวมากนะครับคุณแม่ยัง
อ่าเรากลับขึ้นเหนือดีกว่าค่ะไปที่ไหนเอ่ย
ครับผม ทีมสุโขทัย
ทีมสุโขทัยค่ะ
ครับผมสุโขทัยนะครับ
คนถือป้ายนี่น่าคุ้นๆนะคะ และสุดท้ายท้ายที่สุดทีมปิดท้ายขบวนทีมมาจากไหนลูก
ทีมหนองคา
หนองคายค่ะโอ้โหวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการ
ย โอ้โห อัญเชิญท่านพญานาคมาด้วยนะครับเอาองค์นาคี โอ้โหทีมนี้จัดเต็มปิดท้ายได้สุดยอดมาก
ไปขโมยพญานาคจากวัดไหนมาคะบอกฉันมาซะดีๆ
มันบ่แม่นละเด้อ
สวยงามตามท้องเรื่อง ครบแล้วนะคะทั้งสิบขบวนทั้งสิบขบวนเข้ามาอยู่สู่ประลัมพิธีเรียบร้อยแล้วในโอกาสนี้นะคะ
ครับ ครับและในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านสมโชค ณ ศรีโตผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตราชเทวีนะครับเข้ามายืนประจำจุดนะครับตรงกลางเวทีนะครับเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณราเชนปิศกุลประธานชมรมวอลเลย์บอลอุรุพงศ์กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ต่อประธานในพิธีขอบคุณค่ะ
เรียนท่านสมโชค ณ ศรีโต ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตราชเทวี กระผมในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตราชเทวีเป็นอย่างสูงที่ท่านสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสร้างความสัมพันธ์อุรุพงษ์เกม สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สี่ในวันนี้ ชมรมกีฬาวอลเลย์บอลอุรุพงษ์ร่วมกับชมรมแบดมินตันอุรุพงษ์ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันวอลเลย์บอลและกีฬาแบดมินตันโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมสุขภาพพลานามัยแก่เยาวชน ประชาชนให้เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพและรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สอง เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้เล่นกีฬาโดยไม่พึ่งพายาเสพติด สาม เพื่อส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีและสร้างความสัมพันธ์อันดีในหมู่คณะ สี่ เพื่อส่งเสริมให้นักกีฬามีระเบียบวินัยเคารพกฎกติกาการแข่งขันซึ่งจะนำไปสู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของชาติต่อไป สำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสร้างความสัมพันธ์ในครั้งนี้ประกอบด้วยสมาชิกในชมรมเยาวชนและประชาชนทั่วไปประมาณ หนึ่งร้อย คนแบ่งเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลจำนวน แปด ทีมและการแข่งขันแบดมินตันจำนวน สอง ประเภทแบ่งเป็นประเภทเดี่ยวและประเภทคู่ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาสร้างความสัมพันธ์อุรุพงษ์เกม สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สี่ เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนคณะกรรมการจัดการแข่งขัน และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสร้างความสัมพันธ์อุรุพงษ์เกม สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สี่ในวันนี้ นับเป็นความภาคภูมิใจ และชื่นชมยินดีอีกครั้ง ที่คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ได้ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาสร้างความสัมพันธ์ ขึ้นมาในครั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกในชมรมเยาวชนและประชาชนได้แสดงศักยภาพและความสามารถด้านกีฬา และยังส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคีมีสุขภาพพลานามัย ที่แข็งแรงสมบูรณ์และก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกในชมรมเยาวชนและประชาชนทั่วไป กระผมขอฝาก ขอฝากข้อคิดให้นักกีฬาได้ตระหนักว่าการแข่งขันกีฬานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือการได้เข้าร่วมการแข่งขันที่จะก่อให้เกิดประสบการณ์ทางด้านกีฬา และการออกกำลังกายไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามขอให้นักกีฬาทุกคนภูมิใจว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้วเพราะผลที่จะตามมาก็คือทำให้เรารู้จักคำว่าน้ำใจนักกีฬาขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความอนุเคราะห์และสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ขออวยพรให้การแข่งขันกีฬาสร้างความสัมพันธ์อุรุพงษ์เกม สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สี่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาสร้างความสัมพันธ์อุรุพงษ์เกม สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สี่ ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ทางสมาคมวอลเลย์บอลอุรุพงษ์ขอกราบขอบพระคุณท่านสมโชค ณ ศรีโตเป็นอย่างมากนะครับก็ในโอกาสนี้ทางชมรมมีของชำร่วยของฝากเล่นด้วยนะครับ มอบของที่ระลึกนะครับ ขอขอบคุณมากค่ะในโอกาสนี้ขอนะขอเชิญนักกีฬาทุกคนนะคะถ่ายรูปเป็นที่เป็นที่ระลึก อ่า ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกับท่านสมโชค ณ ศรีโตอีกทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
รวมเลยค่ะลูก ถ่ายแบบรวมรวมได้เลยค่ะ
อ่า
เชิญนะคะเชิญนะคะเชิญถ่ายรูปร่วมถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะ โอเคสวยงามมากค่ะคุ้มแล้วนะคะสำหรับการ ตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อมาแต่งตัววันนี้ ในการนี้ขอเรียนเชิญท่านสมโชค ณ ศรีโตอ่า นั่งในประพิธีก่อนนะคะเพื่อชมเพื่อชมการแสดงชื่อต่อไปของทางชมรมค่ะขอบคุณค่ะ